ใจร้ายยังไม่พอคว้าสร้อยคอที่พี่ใส่ สมบัติสุดท้ายที่แม่มอบให้ เธออยากเอาไปพี่ไม่ขัดขวาง มันคือข้างู พี่ของออีกสักครั้ง เปิดมาช่องนี้ปุ๊บนะครับเสียเฉพาะค่าเน็ต ค่าเพลงไม่ต้องครับฟังกันฟรีๆเหมือนเดิม <laughs> สวัสดีเพื่อนๆครับมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมนวดเกษตรนอกโรงเรียน กลับมาเจอเจอกันเหมือนเดิม คือเก่า คือเก่า อ้ายยังหักน้องคือเก่า <laughs> เออเอาเถอะนะครับเรื่องบทเพลงเนี่ยเราก็ เอามาเสริมเฮฮากันเฉยๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่ได้จะทำช่องมัลเบอรี่นะครับจริงๆจะทำช่องเพลงเนี่ยเรื่องของเรื่อง <laughs> แต่ทีนี้เนี่ยเออ ไม่รู้จะอ้างยังไงนะอีกอย่างหนึ่งเพลงร้องไปร้องไปเริ่มวนเข้าเพลงเดิมแล้วบัดนี้ <laughs> นะครับก็เลยเอาเอามัลเบอรี่เอาหม่อนมาอ้างอ่ะวันนี้ก็มี เรื่องราวเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆกันนะครับหลังจากที่ ห่างหายไปหลายวันนะครับ ต่อเนื่องจากคลิปก่อน ก็มาคลิปนี้ วันนี้เนี่ย ถ้าใครจำได้นะครับครั้งหนึ่งผมเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกหม่อนในกระถาง พวกปลูกหม่อนในกระถางเนี่ยก็ได้กินผลเหมือนกันปลูกหม่อนในกระถางก็ทำให้หม่อนโตได้เจริญเติบโตแข็งแรงและโตไวได้เช่นเดียวกัน และวันนั้นมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับ นะเพื่อนๆย้อนกลับไปดูนะครับผ่านมาเป็นระยะเวลาประมาณสองเดือน นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกหม่อนในกระถางที่น้าหนวดปลูกเอาไว้ ปลูกวันนั้น ต้นแบบเนี้ย จำได้ไหมวะฮะ และน้าหนวดก็ทำแบบเนี้ยแบบเนี้ยโยกเยกโยกวันนั้นน่ะ นะครับแล้วก็ปลูกตรงเนี้ย นะครับ และน้าหนวดก็ พูดไว้ว่า เดี๋ยวถ้ายังไงเราค่อยมาอัปเดตกันนะครับ แต่ถ้าน้าหนวดไม่อัปเดตเป็นอันรู้กันก็หมายความว่า <laughs> หมายความว่า แน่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 ยืนไว้อะไรหนึ่งนาทีอะไรประมาณนี้ก็คือหมายความว่ามันไม่รอดนะครับแต่ว่าน้อยมากที่ผมปลูกหม่อนแล้วไม่รอดเนี่ย นะครับคือในในความรู้สึกของตัวเองก็ยังคิดอยู่เหมือนกันว่าการปลูกหม่อนให้รอดให้ไม่รอดเนี่ยมันปลูกยากมากๆเลยสำหรับผม ขนาดแค่โยนอย่างเงี้ย ผ่านไปสองเดือนโอ้โหลากทะลุดิน ไม่ได้ขี้โม้นะโม้นิดนึงอ่ะ ทีนี้นะครับหลังจากที่ผมปลูกไปวันนั้นเนี่ยก็ปลูกกับกระถางแบบเนี้ยเอากระถางมาให้ดูด้วยวันนี้ จำกันได้นะครับกระถางแบบเนี้ย วันนั้นที่ปลูกผมยังไม่ได้ไปตอบคำถามเพื่อนๆเลยนะเขาถามว่ากระถางเนี้ย เป็นกระถาง กว้างเท่าไหร่อะไรยังไง วันนี้น้าหนวดก็เลยเอาตลับเมตรมาวัดด้วย นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองวัดกันนะครับวัดให้เพื่อนๆได้เห็นกันไปเลยเพราะว่าหลายๆท่านก็อยากจะซื้อเดี๋ยวตากล้องไม่ต้องเข้ามาก่อนถอยไปก่อนครับ ก่อนที่จะวัดตลับเมตรนะครับเราก็มาวัดรอบเอวของน้าหนวดนั้นดูก่อน ป้าดเอวยี่สิบเก้า เอวยี่สิบเก้าดูดู ยี่สิบเก้าอีหลีไปเนี่ยมันไปมึง เห็นไหมครับ นี่เอวขอดมาก เอวยี่สิบเก้าสะโพก วัดสะโพกงอนงอน ปัด สะโพกสามสิบสี่ครับสะโพกได้ลักษณะ สามสิบสี่ยี่สิบเก้าอันหน้าอกหน้าอก ปัดสามสิบห้า พอเหอะอ่ะ ให้ดูสัดส่วนนั้นหนวด ตะกี้ สาม สามเท่าไหร่สามหกบ่
สามหกยี่สิบเก้าสาม
สามหกยี่สิบเก้าสามห้าสูงร้อยกว่าชอบม้าชอบม้า นี่ผมบอกให้นะคนที่ดูรายการผมไม่ใช่ชอบผมทุกคนนะผมรู้ ขอร้องว่าอย่ากด dislike ผมแล้วกันผมตกใจ dislike ทุกทีเลยเอออ่ะ กดก็ได้ฮะอันนี้พูดเล่นเฉยๆนะครับเอาตามที่ ท่านสะดวกกันแล้วกันนะครับเราสนุกสนานก็คือเรา คือเราจะมา ผมผมไม่ใช่นักวิชาการจะให้มาผมมาบรรยายหรือว่ามาเป็น อะไรวิทยากรมันไม่ได้นะของผมต้องมาพร้อมกับแบบนี้ผมเป็นคนติ๊งต้องตามภาษานะครับอ่ะมาวัดกันทีนี้วัดกระถาง ตากล้องย่างเข้ามาครับ กระถางเนี่ยความกว้างนะครับห้าสิบนะฮะ เห็นไหมครับจากขอบเลยเนี่ยกว้างห้าสิบเซนนะครับก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางห้าสิบใช่ไหมแบบนี้เขาเรียกเส้นผ่าศูนย์กลางห้าสิบนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางห้าสิบ อ่าสูงประมาณ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ สี่สิบห้าเลยนะฮะสี่สิบสี่นะครับ เนี่ย เอาเป็นว่าเวลาเขาวัดกระถางนะเขาเขาวัดจากเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยนะครับวัดจากเส้นผ่าศูนย์กลางไอไอไอแบบนี้ไม่ต้องนะ <laughs> นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเส้นผ่าศูนย์กลางห้าสิบเซนติเมตรก็คือครึ่งเมตรนั่นเอง นะครับใครที่อยากอยากจะได้เพราะว่ามีหลายท่านเนี่ยอยากจะซื้อกระถางแบบนี้นะครับ เห็นน้าหนวดปลูกก็อยากจะปลูกด้วยนะครับข้างในก็จะมีรอยโค้งรอยเว้าอย่างที่ผมเคยบอกนะครับ เนี่ยมันจะ แต่ว่าเราต้องเจาะเองนะรูเนี่ยเจาะรูเอาเอง นะครับเพราะว่ากระถางพวกนี้มันจะเป็นกระถางบัวแล้วจะใหญ่สะใจมาก นะครับ อ่ะทีนี้ หลังจากที่วัดกระถางให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับราคากระถางนะครับถ้าซื้อปลีก กระถางละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถ้าอ่าซื้อราคาส่งราคาส่งก็คือสามกระถางขึ้นไปก็จะตกอยู่ที่กระถางละ เก้าสิบบาทนะครับก็ไม่แพง ไม่ใช่ผมขายนะครับเดี๋ยวบางคนบอกสั่งน้าหนวดสั่งกระถางผมไม่ได้ขายกระถางอันนี้ผมบอกราคาที่ผมไปซื้อมา กระถาง มีนะมีนะแบบเนี้ยพูดยังไม่ทันจบเลยรีบกดเลยคือพอบอกว่า อ่าซื้อปีกกระถางละร้อยยี่สิบ อ่าซื้อราคาส่งกระถางละเก้าสิบ นะครับซื้อสามใบขึ้นไปก็จะได้ราคากระถางละเก้าสิบแล้วก็หลังจากนั้นก็คือไม่ดูคลิปเลย นะหลังจากนั้นก็คือไปถึงก็ทักไลน์มาเลยนะหนวด เอาสิบใบ สิบสิบใบนะหนวดคิดค่าส่งมาให้เรียบร้อยด้วยแล้วก็เขียนชื่อที่อยู่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็คือไม่ติดต่อน้าหนวดเลยผ่านไป ห้าหกวัน ยิงชิปน้าหนวดยิงชิปอะไรยิงชิปอะไรแม้ทักไปไม่ทักกลับแล้วมาขายทำไมผมบอกว่าผมไม่ได้ขายผมขายแต่คุณฟังไม่จบ <coughs> กำลังจะไปวิจารณ์น้าหนวดพอดีนะว่าประมาณว่าอะไรอะ โพสขายอะไร โพสขายแต่ไม่ขายเราไม่ได้ขายเราจะขายทำไมผมไม่ได้ขายกระถางนะครับบอกก่อนอันนี้คือราคาที่น้าหนวดไปซื้อมานะครับน้าหนวดไปซื้อมาเพราะฉะนั้นก็ เพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับส่วนมากเนี่ยถ้าเป็นร้านขายปลีกนะก็จะอยู่ที่ราคาใบละร้อยถึงร้อยยี่สิบบาทนะครับถ้าเราซื้อไม่มากเราก็ไปหาซื้อปลีกก็ได้นะแต่ถ้าเราซื้อเยอะๆเนี่ยหลายๆกระถางก็ไปซื้อแบบนี้ได้นะครับ อ่ะพอแล้วเรื่องกระถางเดี๋ยวก็หาก็ขายกระถางอีก เวลาดูคลิปดูให้จบก่อนนะอย่าตัดเอาครึ่งหนึ่งนะครับ เอาออกไปกระถางเดี๋ยวก็หาว่าค่อยขายโตนี่ <laughs> เอาเก้าอี้ออก เฮ้มาดูต้นนี้ ถ้าเป็นรายการชิงร้อยชิงล้านสมัยก่อนคุณจำได้ไหมก็จะมีนะยังจำได้ไหม จำได้หรือเปล่า <laughs> เออ ต้นนี้จำได้ไหมฮะวันนั้น ถ้านึกภาพต้นนี้วันนั้นไม่ออกนะครับ ให้ดูไอ้หมอนี่เลยนี่ เนี่ย เจ้าหนี้ก็คือเจ้าหนี้ในวันนั้น เจ้าหนี้ ในวันนี้ ก็คือ เจ้าหนี้ในวันนั้น เออ งง <laughs> ใครงงผมนี่แหละงง ดูนะครับนี่คือต้นไม้ต้นนี้ เป็นต้นนั้นวันวันที่น้าหนวดปลูกวันนั้นวันนั้นหลายคนก็ ก็จะบอกว่ามันคงไม่รอด ลักษณะเดียวกันเลยกับต้นเนี้ย ตากล้องอย่าให้ผมหมุนเยอะตากล้องจะหามุมทำไมอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆพี่หมุนให้ ไม่เป็นไรพี่หมุนให้เออ อ่านี่ผมให้ดูนะฮะ วันนั้นเนี่ย มันก็จะมีรอยแบบเนี้ย จำได้ไหมที่น้าหนวดแซะออกนะ ก็จะหักแบบเนี้ยตอก็จะครึ่งซีกแบบเนี้ย เหมือนกันกับหมอนี่น่ะ โอ้เนาะมาจากที่เดียวกันเลย ลักษณะเดียวเดียวกันเลยแบบเนี้ยมันก่อนที่ผมนำไปปลูก ผ่านไปนะครับ สองเดือน ตอนนี้แผลด้านล่าง สมานกันแล้ว เดี๋ยวให้ดูโคนก่อนว่าขนาดของโคนขนาดไหนได้ นี่คือขนาดของโคนนะครับ เห็นไหมฮะขนาดของโคนเนี่ยโอ้โตมากแข็งแรงดีมาก อันนี้คือรอยเสียบ ซูมเข้าไปนิดนึงกล้องครับซูมนิดนึง เห็นไหมครับนี่คือรอยเสียบเนี่ย ทุกต้นของเราตอต้องเป็นตอหม่อนพื้นบ้านนะครับ หรือไม่ก็ตอต้องเป็นหม่อนไทยไม่ใช่ตอหม่อนนอกนะครับการที่จะปลูกแบบนี้และให้ได้ผลดีแบบนี้ นะครับตอคือสิ่งที่สำคัญ เอาเดี๋ยวหมุนให้ดู รอยรอยมันก่อน นี่ นี่คือรอย ตอนนี้เริ่มสมานกันแล้วเห็นไหม เห็นไหม เริ่มเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วนะครับ เขาบอกว่าผมเสียงดังมาก เอาใหม่เอาใหม่ ตอนนี้เริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ หลังจากที่เราปลูกผ่านไปประมาณ สองเดือนนะครับ อะไรนะครับ ดุแล้วครับ ไม่ได้ดูครับ <laughs> เนี่ยนะแผลก็จะสมานกันต่อไปก็ก็จะสมานเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็เป็นลำต้นเลย นะครับนี่คือต้นที่เราปลูกในกระถาง นะฮะสามารถจะเคลื่อนย้ายไปไหนได้ ต้นนี้วันนั้นที่ผมเคยบอกเพื่อนๆนะครับ ว่า ม่อนเนี่ย เวลาเราปลูกเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญก็คืออย่าให้ขาดแดด นะเพราะฉะนั้น <coughs> ขออภัยนะครับไอ อย่าให้ขาดแดดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณไปทำงาน แล้วแดด มันไม่ถึงในช่วงเช้า โอ้ยทำไมครับภรรยาคุณน่ะ ใส่ล้อตั้งไว้เลยนะครับใส่ ล้อเข็นตั้งไว้เลยตอนเช้าตื่นเช้ามาเราไปทำงานสั่งภรรยาบอกว่าเอาหมอนไปรับแดด ตื่นเช้ามาก็ ตากแดดหม่อนใช่ป่ะ ฮะ พอตอนเที่ยงบ้านเรามันจะบังใช่ไหมฮะแดดไปอยู่ทางโน้นภรรยาเราก็ เข็นหม่อน ก็กลายเป็นงานอดิเรกให้ภรรยาเรานะครับหนึ่งก็คือช่วยลดลดคอเลสเตอรอลในร่างกายทำให้ภรรยาเราผอมได้ดีกว่านอน ดูแต่รายการน้าหนวดอย่างเดียว <laughs> เออนะครับต้องให้เขาโดนแดดหม่อนในกระถางต้องให้โดนแดดหม่อนในกระถางจะดี อย่างหนึ่งก็คือการบังคับน้ำ บังคับน้ำบังคับปุ๋ยเราสามารถบังคับได้ เดี๋ยวไปเอาต้นนู้นมาให้ดูแป๊บหนึ่งนะ น้องมาเออของแพง แสงสีสัน นึกถึงวันปีสัง มังน้องนะจำได้ไหมต้นนี้จำได้ไหมต้นนี้แหละแต่อีตูนแต่อีตูนเป็นหม่อนที่น่าสงสารที่สุด เนี่ยเพิ่งได้กินปุ๋ยเพราะว่าเพิ่งให้มันเนี้ยนะฮะก็เห็นเริ่มแตกยอดแล้วนะแตกยอดเสร็จก็ให้ปุ๋ย เนี่ยนี่คือหม่อนในกระถางเราปล่อยทิ้งไว้ต้นเนี้ย ตอก็เหลืออยู่ซีกเดียวนี่นะนะครับเพราะตอเขามันมัน มันต้นเขามันอันนั้นอยู่แล้วนะฮะมันเป็นแบบนี้อยู่ตั้งนานแล้วนะครับ แบบนี้เนื้อก็จะไม่สมานนะครับ มันก็เหมือนกับแผลนะแผลคนแก่กับแผลเด็ก นะครับต้นนี้ก็คือเขาแก่นะครับลักษณะเขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วนะเพราะฉะนั้นแผลนี้ก็จะไม่หาย ไม่เหมือนแผลเด็กแผลเด็กก็คือต้นนี้ ต้นตรงนี้คือแผลเด็กนะครับต้นตรงนี้ก็แผลเขาจะหายเขาจะสมานกับเขาเหมือนเดิม นะครับ เนี่ยเหมือนต้นนี้นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราทำผลไป หลังจากนั้นเราก็แค่รดน้ำอย่างเดียวเราปล่อยเขาไว้เฉยๆ พอรดน้ำอย่างเดียวเสร็จปุ๊บทีเนี้ย พอถึงช่วงที่ ใบเขาแก่ยอดเขาแก่เต็มที่แล้ว ก็ ลิดใบออก ใส่ปุ๋ยให้เขาขี้ไก่นะใส่ขี้ไก่กับปุ๋ยสูตรหนึ่งกำมือหลายท่านถามว่าถ้าไม่ใส่ปุ๋ยเคมีได้ไหม อยากจะใช้แต่ พวก ปุ๋ยคอกอะไรพวกนี้คือได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า ถ้าผมเปรียบเทียบนะผมเปรียบเทียบเหมือนกับเรารับประทานอาหารนั่นแหละนะครับรับประทานอาหารเนี่ยมนุษย์เราจะกินข้าวกับกับ นะครับถ้าเรากินแต่ ข้าวอย่างเดียว ก็ไม่โอเคกินแต่กับอย่างเดียวก็ไม่โอเคเพราะฉะนั้นข้าวกับกับต้องกินพร้อมกัน นะครับทีนี้เนี่ย ต้นไม้ก็ ธาตุอาหารหลักเนี่ยก็คือข้าว ธาตุอาหารรองก็คือกับ ก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่าถ้าไม่ใส่ได้ไหมก็อยู่ได้เหมือนกันต้นไม้ก็อยู่ได้มนุษย์ก็อยู่ได้นะกินแต่กับอย่างเดียวไม่ต้องกินข้าว <laughs> นะครับนะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ผมไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอยากจะทำแบบอินทรีย์เลยนะฮะแบบแบบว่าไม่ให้มีพวกปุ๋ยเคมีอะไรก็ไม่ให้มีนะครับก็ก็ได้เหมือนกันหรือไม่เราก็เสริมพวก น้ำหมักที่ทำจากพวก โปรตีน น้ำหมักจากโปรตีนคืออะไรบ้างนะก็ก็เป็นพวกน้ำหมักปลาน้ำหมักเนื้ออะไรก็ได้ที่มันเป็นเนื้ออะไรพวกนี้นะฮะก็ลองดูนะครับแต่แต่ว่าน้าหนวดเนี่ยคือผมเนี่ยผมไม่ทำให้ยากนะผมโรย ปุ๋ยสองขามกำมือเสร็จปุ๊บผมก็เอาขี้ไก่คลุมแล้วก็นอกนั้นก็เอาเดี๋ยวเอาไปแช่น้ำเหมือนเดิมมาดูมาเดี๋ยวพาไปดูนะครับไปหมดหน้าที่โตแล้วขอให้เบิ่งเถอะขอให้มาออกคลิปเท่านี้แหละโตน่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยคือเก่า ตะลิโตนไฮ <laughs> ก็เอามาแช่ไว้ในกระมังเหมือนเดิมนะฮะ อ่ะนี่คือช่วงทำผลของเรา อ่ะไปครับเดี๋ยวไปลากันทางโน้น เอามาตั้งเฉยๆไม่ได้มีอะไร เอามาให้ดูคือขี้เกียจยกกระมังมาอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ เอาไปดูตรงนี้บ้าง เอาเป็นว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ ท่านที่คิดว่ามันไม่รอดก็คือมันรอดนะฮะแล้วมันก็เจริญเติบโตด้วยสวยงามด้วย วิธีการปลูกหม่อนหม่อนเนี่ย สำคัญที่สุดไม่ว่าเราจะปลูกในดินหรือว่าปลูกในกระถาง หลักที่สำคัญนะครับที่จะทำให้หม่อนของเราแข็งแรงและเจริญเติบโตได้ดีก็คือระบบราก ไม่ใช่ต้นที่โตขึ้นมา เราไปเอาหม่อนในถุงชำเลือกต้นงามๆไปปลูก ถ้าระบบรากไม่ได้เรื่อง สักพักหนึ่งก็จะหยุด แต่ต่อให้เราเอาต้นขี้ร้ายขี้ร้ายแบบนี้นะครับแต่ถ้าระบบรากเขาโอเคนะ พอรากเขาได้ลงถึงดิน ระบบรากก็จะแตกพรวดออกมา แล้วก็ไปกัดกิน อาหารต่างๆมันหากินเก่งไอ้พวกเนี้ย ทำไมถึงได้ใช้ตอพื้นบ้านก็เพราะว่ามันหากินเก่ง นะครับแล้วมันก็จะเจริญเติบโตแบบนี้อย่างที่น้าหนวดเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมอาจจะ แสดงอะไรออกไปเกินหน้าเกินตานะครับถ้าเพื่อนๆดูแล้วแล้วรู้สึก คันแขวด้วยก็คิดซะว่าฝันไปกันแล้วกันนะครับ <laughs> คือผมเป็นคนติ๊งต้องฮะผมเป็นคนสนุกผมสร้างรอยยิ้มรอยหัวเราะให้กับพ่อกับแม่ทุกวัน ไม่ถึงกับทุกวันนะแต่ว่าผมจะโทรไปมีปัญหาอะไรผมก็จะคุยให้แกได้หัวเราะให้แกได้หัวเราะ ให้แกสนุกสนานเหมือนกันที่ผมกำลัง พูดกับอ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มอยากให้ทุกคนมีความสุขไม่อยากให้ทุกคนเครียดคือชีวิตมนุษย์เราแต่ถ้าพูดถึงจริงๆแล้วเนี่ยมันสั้นนิดเดียว เทียบกับเทวดาหนึ่งร้อยปีบนโลกมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันของเทวดา ถ้าเทวดาชั้นที่ต่ำลงมาอีกก็เท่ากับห้าสิบ ห้าสิบปีโลกมนุษย์ก็เท่ากับหนึ่งวันของเทวดาถ้าชั้นต่ำนะชั้นสูงๆก็หนึ่งร้อยวัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเนี่ยเกิดมาเนี่ย เทวดาตดยังไม่ทันหายเหม็น นะครับ เขาอยู่ได้สบาย เพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตของมนุษย์เราเดี๋ยวเราต้องรู้ชีวิตของมนุษย์เรามันมีอยู่แค่สามวันก็คือเมื่อวานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็คืออดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตแต่ถ้าย่อส่วนพุทธแล้วนะครับ อดีตไม่มี อนาคตไม่มี หลักๆสำคัญที่สุดก็คือปัจจุบันและปัจจุบันคือสิ่งที่เราต้องทำ ทุกๆวันของเราเราทำอะไรเราก็ทำให้ดีที่สุดทำในสิ่งที่ดีๆคิดในสิ่งที่ดีๆพูดในสิ่งที่ดีๆนะครับผมเชื่อว่าเวลาใครดูคลิปผมแล้วต้อง มีความสุขเพราะผมไม่อยากให้ใครมีความทุกข์นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่แล้วกันเนาะวันนี้พูดเยอะแล้ว ก่อนจากกันนะครับขอสัญญา <laughs> ก่อนจากกันก็ฝากช่องมะเดื่อด้วยนะครับเนี่ยมะเดื่อ มะเดื่อน้าหนวด ช่องมะเดื่อก็คือไม่ใช่ชื่อช่องมะเดื่อนะครับชื่อช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นน้าหนวดปลูกอ่าน้าหนวดปลูกมะเดื่ออยู่นะครับก็ วิธีการขยายพันธุ์การอะไรก็คล้ายๆกันกับหม่อนการดูแลอะไรก็ไม่ยากนะครับมะเดื่อ นะครับของผมก็คือเน้นทำเรื่องยากให้มันง่าย นะครับอย่าทำเรื่องง่ายๆให้มันยาก นะครับท่านครับ <laughs> นะทำเรื่อง ยากๆให้มันง่ายแล้วทำแบบสบายๆชิวๆนะครับก็ไปดูได้นะครับเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น อีกช่องหนึ่งนะครับช่องพี่ต้อมต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนช่องพี่ต้อมก็ง่ายๆเหมือนกันการปักชงปักชำการปลูกผักการอะไรผักง่ายมากแต่ไม่ใช่ง่ายอย่างเดียวมันต้องได้ผลชัดเจนจริงๆด้วยเพราะฉะนั้นฝากอีกช่องนะครับต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนช่องของพี่ต้อมพี่สาวแน่นอนสาระดีมีความสุขแล้วก็มีความบันเทิงด้วยก็ไปดูกันได้นะครับเฮ้ยตัวไรนี่ตัวไรนี่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าส
ไม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหรือยังคะ
สวัสดีค่ะ
อ่าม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 าหาพ่อหน่อย วันนี้เนี่ย ไปโรงเรียนคุณครูให้ทำอะไรบ้างคะ
ต้องให้เรียนหนังสือ
เรียนหนังสือเหรอคะเรียนอะไรบ้างคะวันนี้บอกคุณพ่อสอนคุณพ่อด้วยตอนเย็น สอนภาษาอังกฤษคุณพ่อหน่อยสิอ่าสมมติเจอกันเนี่ยวันนี้ก็ต้องทักทายกันว่าไง เก่งมากเลยสุดยอดนี่สิ very good baby <laughs> ตกลงพูดว่าอะไรเมื่อกี้ ยังไม่ได้พูดหรอก แล้วทักทายไงที่ไปเรียนมาที่หนูไปเรียนมาคุณครูก็ทักทายว่าไงเวลาทักทายกัน ค่ะ คิดอีกนานไหมคะ เออถ้าอีกนานเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะก็มาบอกคุณพ่อกันแล้วกันนะ อ่ะเซิร์นค่ะเซิร์นสลาลาค่ะอย่าลืมเปลี่ยนชุดด้วยนะคะ
นี่ ทำไมไม่กินพิซซ่าล่ะ
เอากินพิซซ่าสักคำหนึ่งก่อนก็ได้ลูกเอาพิซซ่าไหมนะครับอ่ะป้อนคุณพ่อด้วย
จริง
อืม
พิซซ่า
อืมว้าว really good thank you baby ลูกคนเล็กครับ เนี่ย ที่เหนื่อยทุกวันเพราะไอ้ตาลูกพวกเนี้ย อ่ะลูกสามแล้วเหมือนกัน <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้ลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านไปก่อนนะครับก่อนจากกันนะครับอย่าลืม คิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคลิปหน้าเจอกับน้าหนวดใหม่น้าหนวดลาไปแล้วนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อ่าสวัสดีคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายสิลูก
สวัสดีครับ
อ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องกิตครับ
อ่าชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ธนทรครับ
หืม
ธนทรครับ
ธนทรสุขอิน โอเคครับผมอ่ะลาคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาไปพร้อมๆคุณพ่อนะอ่าทุกคนพร้อมกันสว
สวัสัดี
สดีครับับ๊ายบาย
คร บ พ่อหนูจะบอกให้จึง
ฝน
มันตกแล้ว
ฝนตกแล้วทำไงดีล่ะ
ฝนเทลงมา เทลงมาไปเล่นน้ำฝนกัน
เอาเร็วช่วยยกของคุณพ่อก่อนนะฝนตกเร็ว เร็ว ไหวไหมนี่
ไม่ไหว
ไม่ไหว มาคุณพ่อยกเองอ้าวโอ้ยหนักแท้ลากเอาลากเอา ไหวแล้วฝนตกแล้วเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านอย่างรวดเร็วไว อ่าอยู่นี่เด้ออยู่ที่เดิมนะลูกนะ ไปไปไป ถ้าแม่ยังอยู่ใจว่าแม่ ไม่ว่าแม่จะอยู่ไหนเรารักกลับมาใช่ไหมลูก